ค่ะเมื่อกี้พี่ป๊อปเปิ้ลก็มีใส่ไปให้ดู วิธีการเสียบเนาะเราก็มัดข้างหน้าก่อนเนาะฝั่งเนี้ยเราก็ติดลงไปแล้วคือเขาก็จะมีกิ๊บอะค่ะคือเราก็เสียบไปเลยกับผมของเราเพื่อที่ให้มันดึงไปแล้วก็ตัว half wig อะหรือตัววิกครึ่งหัวมันก็จะทับไว้ส่วนฝั่งนี้นะคะนี่เลยเขาก็จะมีกิ๊บเหมือนกันแล้วก็ดึงมาปุ๊บ คือ จริงๆแล้วอะอย่างตัวข้างในเนี่ยคือเรามัดไปข้างหลังเลยนะคะมัดไปไว้ข้างหลังเลยแล้วตัววิก ครึ่งหัวตัวเนี้ยมันจะทับไว้ ลูกค้าต้องเลือกสีที่มันใกล้เคียงกันนะคะอันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลแค่ มาใส่ให้ดูเฉยๆว่ากรณีที่เราแบบว่าสวมไปแล้วอะ มันเปลี่ยนขนาดไหนเนาะมันทำให้เราดูแบบว่าสวยหรูหราขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยคือ สีน่ะ สำคัญสุดเลยเวลาเราจะใช้ตัววิกครึ่งหัวสีจะต้องเป็นสีโทนเดียวกันนะคะสีโทนเดียวกันกับ ผมของเราเลยนะคะเพื่อที่ให้มันดูกลืนดูเนียนแล้วก็ ผมข้างหน้านะที่เราแบ่งไว้อะ มันจะต้องเป็นสีที่เดียวกันอย่างที่พี่บอกแหละนะคะเพื่อเวลาเราใส่ไปแล้วมันจะได้ความเป็นธรรมชาติมันจะดูไม่ปลอมและไม่หลอกตาส่วนผมของเราจริงๆแล้วเราต้องมัดเก็บไว้ข้างหลังนะคะต้องมัดเก็บไว้ข้างหลังแต่พี่ก็แค่ใส่ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นสูตรลับเคล็ดลับความสวยที่สวยแบบรวดเร็วได้ง่ายๆข้างหน้านี้อย่างบางคนถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันกับผมของวิกอะ มันจะได้ความเป็นธรรมชาติที่สูงมากเลยนะ ตัวที่เราปักลงไปอะตัวที่เราเสียบข้างบนเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเอาผมของเราอะถ้าเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยเราหวีไปด้วยกันได้เลยนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเหมือนเราไม่มีปัญหาอะไรเลยบนหัวของเรานะคะไม่บางไม่ ผมงอกไม่หัวล้านตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะสวยด้วยทรงผมที่เป็นทรงผมใหม่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยแค่คลุมไปคนที่มีปัญหาผมน้อยผมบางหรือว่าอยากจะเปลี่ยนบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชิ้นเดียวจบเลยนะเนี่ยรุ่นนี้สวยนะ คืองุ้มแบบสวยมากนะคะ สระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้นะคะ แล้วแบบมันไม่รู้สึกรำคาญด้วยนะมันใช้ง่ายมันไม่รู้สึกว่า เหมือนเฮ้ย มันหนาเหมือนวิกผมหรือมันดูหนักหัวหรืออะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาเราใส่ไปแล้วอะเราก็หวีเซ็ตทรงรีดบนหัวเราได้เลยนะคะเวลาเรารีดแล้วก็รีดไปธรรมชาติเลยค่ะคือใส่วิกต้องหวีนะคะถ้าเราไม่หวีอะมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยจะธรรมชาติเนาะมันก็จะดูเป็นแบบว่าดูมันไม่สละสลวยอะแต่ถ้าเราหวีไปปุ๊บอะมันจะได้ความเป็นธรรมชาติที่สูงอย่างบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาผมของเขายัดไปข้างในแล้วก็เอาตัววิกอะใส่